สนับสนุนรายการโดย TOTAL เครื่องมือช่างคุณภาพ มีจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า 180 ประเทศ KANTO เครื่องมือช่างและเครื่องมือเกษตร อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า 40 ปี จอแม็กเลื่อยยนต์ถูกกฎหมาย เครื่องยนต์แรงต่อเนื่อง KANTO โคมไฟโซลาร์เซลล์อัจฉริยะ พลังงานสะอาดค่าใช้จ่าย0 บาท
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีน้องด้วย ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดอกฟ้ากับช่างเบิ้ม มองหน้าคืออะไรเดี๋ยวแนะนำก่อน วันนี้มีดอกฟ้ามาใหม่อีกแล้วดอกฟ้ามาใหม่อีกแล้ว
นี่
อีกแล้วนะ เรียกได้ว่าวันนี้นี่สไตล์แบบว่าเป็นสาวหน้าแบบว่าลูกครึ่งเลยนะ สูงชะลูดเลยนี่แบบหุ่นดีอะดูความสูงนี่ปกติช่างซีเป็นคนตัวสูงนะ
พี่
เนี่ยจนแบบว่าเขาดูไหล่ดูไหล่ไหล่ไหล่ชนไหล่สูงมากเลยโมเดล
ดูสิ ดู
เรียกได้ว่าแทบจะสูงที่สุดเลยนะ ในบรรดา ดอกฟ้าที่มาในรายการนะ ให้คุณดูครับตั้งแต่หัวจดเท้าเลยครับ
ลงมาเลยค่ะ ลงมาเลยค่ะ ลงมาอีก แค่นี้พอ
ไม่ทันแล้วเสริมหน้าดูเลย ตัวเล็กๆสเปคใคร
ตัวเล็ก size mini size mini
เดี๋ยวลงมาลงละ
จุ
แนะนำตัวนิดนึงจ้ะ
สวัสดีค่ะ ดอกฟ้าโยโย่ค่ะ
ดอกฟ้าโยโย่นะ
ดอกฟ้า
พูดแบบพูดไม่ค่อยออกเลย อยู่มุมเนี่ยอยู่มุมสูงอะโคตรได้เปรียบเลยบอกเลยดอกฟ้าโยโย่ หนึบหนับหนึบหนับนะคงจะหนึบหนับหนึบหนับน่าดู
พี่เคยกินไหมตอนเด็ก
นึกว่าจะถามว่าพี่เคยเล่นไหมพี่ไม่เคยเล่น
โยโย่ พี่เคยเล่นไหมตอนเด็ก
พี่ไม่เคยเล่นพี่กินอย่างเดียวเลย ไม่รู้จักขนมโยโย่อ่ะ
เยลลี่เปล่า
ก็ใช่ไงก็เยลลี่โยโย่ไงเอาแล้วมึงอิจฉากูดิที่ว่ามึงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ไงแนะนำตัวก่อนอันนี้ช่างซีส เราพูดเราอาจจะดูแบบว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่อยากให้น้องโยโย่เรียกชื่อพี่ซีสนิดนึง
สวัสดีค่ะ ช่างซิส
สยิวกิ้วเลยทีเดียว
ซีดพอไหมพี่
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
วันนี้อยู่ที่บริษัท
ไม่ใช่แล้ว <laughs> วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Box of Two นี่เลยร้านนี้เลย ตั้งอยู่ที่ อำเภอ อะไรนะ อำเภอบางปะขัน
<laughs> ทำไมอะ
บางปะหู บางปะโหบางปะหัน
แอ แออ๋อถูกแล้ว
ถูกแล้ว โอเคเราอยู่กันที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
อยุธยา
วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมในร้านของ Box of Tools ดูว่าข้างในเขาจะมีอะไรบ้าง ไปเยี่ยมชมในร้านกันดีกว่าว่ามีอะไรยังไงบ้างไปตามมาเลยครับ
ค่ะ
โยโย่ตอนนี้เราก็อยู่กันภายในร้าน Box of Two แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เขามา แต่ร้านใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากเลยค่ะพี่
กว้างมากเลยเข้ามาแล้ว
<laughs> ใช่
ไม่รู้จะเริ่มจากไหนก่อนดีถ้าเดินไปมั่วซั่วเดี๋ยวเราจะหลงทางกันนะ
ใช่ เยอะแยะมาก
เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเชิญผู้รู้ดีกว่าเจ้าของร้านที่นี่
ดีค่ะหนูว่าดี
มาพูดคุยกันดีกว่าแนะนำว่าเราควรจะต้องไปตรงไหนก่อนขอเชิญเฮียหนูหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับเฮีย
ร้านใหญ่มากเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อันนี้คือเฮียหนู
ครับ
เจ้าของร้าน Box of
Box of Two ครับฮะ
Two นะครับผมอยู่ที่ไหน
แล้วเราก็อยู่ริมสายเอเชียนะฮะกม30อยู่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะฮะก็ขายเครื่องแบบที่ลูกค้าเห็นนะฮะ พระเอกของเราก็จะเป็นพวกเครื่องสีข้าวเลื่อยยนต์ปั๊มลมเครื่องปั่นไฟนี่พระเอกตัวจริงเลยขายบ่อยมากโดยเฉพาะ
อืม
ปั่นไฟ
ตัวที่เป็น5กิโลวัตต์ขึ้นไปนะฮะ
อ๋อตัว5 กิโลนะเฮีย
โดยเฉพาะของ KANTO จูปิเตอร์เนี่ยขายดีมากแล้วก็พวกปั๊มน้ำอย่างเงี้ยฮะปั๊มน้ำก็ขายเยอะนะฮะตอนนี้ก็ยิ่งขายดีเพราะว่าเป็นหน้าแล้ง
ครับผม หน้าแล้ง
นะฮะ
เห็นปีนี้แล้งนะก็
แล้ง
ชาวนาก็ใช้กันบ่อยเลยนะ
ครับ
ร้านนี้นี่มีความเป็นมายังไงครับ
ก็15ปีแล้วครับเปิดมา15ปีแล้วฮะใช่ครับช่วงน้ำท่วมเราก็ปรับปรุงร้านใหม่สร้างร้านใหม่ให้มันดูทัน
5 ปีเนี่ยโห
อ
สมัย
ื
นะครับ
ม
ก็ renovate ไปนะให้มันดูเปลี่ยนโฉมใหม่บ้างตามยุคตามสมัยมา
ทันสมัยก็เดิม นะ ใช่ใช่ครับ
ก็คือร้านนี้ก็อย่างที่เฮียบอกว่าตั้งมา15 ปีแล้วใช่ไหมครับเฮีย
ครับครับครับ
ก็เรียกได้ว่า นานพอสมควรเลยนะเฮียตั้งแต่รุ่น
ลูกโตลูกโต
ลูกโตนะ
ลูกโตฮะ
จนยังไม่มีลูกจนลูกโต
ลูกจะมีเมียอยู่แล้ว
<laughs> เห็นว่าวันนี้จะแนะนำแขกรับเชิญมาเพิ่มเหรอครับเฮีย
ใช่ใช่มีน้องตัวเล็กนะฮะเป็นลูกสาวน้องปริมเชิญเข้ามาเลยลูก
มาเลยครับเชิญเลยครับ
มาช่วยขายของมาลูกแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว
ยืนตรงนี้เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ ขอฝากร้าน Box of Tool ด้วยนะคะ www.boxoftool.com add LINE @boxoftool สนใจติดต่อเบอร์ 0815768675 ได้นะคะ
แหมมาถึงก็ขายของกันเลยแนะนำอันนี้หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อปิมค่ะ
ชื่อปิมเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ9ขวบค่ะ
อยู่ปออะไรแล้ว
ป.4
นะภาษีคุณพ่อใช้งานบ่อยไหม
ส่วนมาก ไม่บ่อย
ไม่บ่อยนะ
เดี๋ยวเราก็จะมีรถเจาะดินคันนั้นนะฮะ
ครับผม
ที่เราขายบ่อยนะรถเจาะดิน KANTO สีส้มอะฮะมาพร้อมโพรงตัวนั้นจะขายดีข้อดีของมันก็คือมันจะทุ่นแรงเราไม่ต้องไปยก
ก็คือมีล้อช่วยพยุงนะฮะ
ใช่จะมีล้อช่วยพยุงพระเอกอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปั๊มลมจริงแล้วมันมียี่ห้อ KANTO ด้วยแต่ที่เรามาวางเนี่ยคือคัสโก้พี่น้องกันประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ปั๊มบาดาล
พี่น้อง
เป็นตัวราคาประหยัด
อันนี้ข้างๆ
ราคาก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทเป็น DC ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ได้โอ้หนักเลย
ตัวนี้ของ KANTO เหมือนกัน
เคนโต้ฮะเนี่ยที่วางอยู่คู่กันนี้ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะนี่เลย ชุดหางเรือ
อ๋อ
ก็ KANTO เหมือนกันฮะ
ตัวช่วยของเรือนี้เขาไว้ทำอะไรนะครับ
ตัวนี้แรง เกาะท้ายเรือความยาวประมาณสัก2 เมตรครึ่ง3 เมตรอย่างเงี้ยนั่ง 2 คนนะฮะก็แรงอยู่นะฮะเป็นของเล่นสำหรับวัยรุ่นส่วนมาก
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
วัยรุ่นชอบวัยรุ่นชอบถ้าเป็นงานเกษตรก็พวกรถพรวนดินต่างๆของ KANTO มีเป็น10 รุ่นเลยฮะเดี๋ยวลูกค้าไปดูในเว็บเราได้เลย
อ๋อคือที่มาวางโชว์นี่คือคร่าวๆ
มีเป็น 10 รุ่น คร่าวๆคร่าวๆ
เพราะว่าถ้าขนมาวางตรงนี้ไม่หมดแน่นอน
ฮะ ใช่ไม่หมดแล้วก็ตอนเก็บมันก็อาจจะไม่มีคนช่วยขนเก็บด้วย
ต้องอ๋อคือเหนื่อย <laughs> เหนื่อยอ๋อ
นะเพราะว่าพนักงาน KANTO กลับไปหมดแล้ว
อ๋อ
พูดเล่น
แล้วอย่างนี้นี่ทางร้านมีเว็บไซต์อะไรไหมคะ
ก็มี
มีเว็บไซต์บอกบอกเลยบอก
www.boxoftool @line BOXOFTOOL สนใจติดต่อเบอร์ 0815768675 นะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีตัว อักษรวิ่งอยู่
ขึ้นให้
อักษรวิ่งอยู่นะฮะ
น้องปิมให้ขึ้นตัวอักษรให้ตรงไหนคะตรงไหนดีชี้
ครับ
เอ๊ตรงนี้เลยข้างหน้านี่เลยนะยังมีโซนอื่นที่แนะนำอีกนะครับว่าเราควรจะต้องไปเดินดูทางไหนดี
ทางไหนอย่างไรลืมไปว่ามีปั๊มน้ำแดวูด้วยนะฮะคุณภาพเกาหลีเลยราคาไม่แพง สูบน้ำตอนนี้ก็ขายดีนะฮะ ทั้งเป็นเครื่องยนต์เปล่า แล้วก็
อ๋อนี่มีแบบเรือ
มีเรือรถน้ำด้วย เรือรถน้ำด้วย
ปั๊มน้ำถ้าใครอยากรู้ว่าใช้งานยังไงนี่มี
นะฮะ
EP เก่าให้ดูนะอ๋อนี่ชูเชือก
ปั๊มชนเครื่องอะไรพวกนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราขายบ่อยนะแล้วก็ปั๊มน้ำชินเก้
อ๋อ
นะ
ก็คือของ
ของเขียวๆใช่ใช่ครับ
ขายดีของทางร้านใช่ไหมฮะ ครับ
ร้านเปิดทุกวันเลยไหมคะเฮีย
หยุดวันอาทิตย์1วันครับหยุดวันอาทิตย์1 วันนะฮะ
อ๋อหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
อืม
ไม่พักเที่ยง
ไม่พักเที่ยงเลย
หยุดเฉพาะ สงกรานต์กับปีใหม่นอกนั้นก็
ไม่พักผ่อนเลยไม่พักกันเลยทีเดียวนะ
ไม่พักกันเลยฮะ
แต่ลูกค้าเข้ามาทั้งวันเลยนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียนะครับเฮียหนูนะ ก็นี่ได้รู้เรื่องราวคร่าวๆของทางร้าน BOXOFTOOL ไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ได้มาเจอกับเป็นเจน2ของร้านนี้นะสวยน่ารักเชียว ก็ต้องขอบคุณเฮียหนูกับน้องปิมมากเลยนะครับมาพูดคุยกับเรานี้สละเวลามาแนะนำสินค้าต่างๆก็แนะนำพื้นที่ในส่วนของ BOXOFTOOL ให้ขอบคุณมากเลยนะครับเฮียขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับฮะก็เดี๋ยวเชิญทุกคนตามสบายนะฮะเพื่อเดินชมร้านนะฮะสินค้าอย่างอื่นครับ
โอ้ครับผม ยินดีครับขอบคุณครับเฮียครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนของเป็นตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายเคยใช้ไหม
ตัดหญ้าได้อย่างเดียวเหรอคะ
ตัดใจไม่ได้นะ
<laughs>
ตัดหญ้าตัวนี้จะเป็นตัดหญ้าส่วนมากเขาก็จะไปตัดหญ้าตัดอะไรอย่างนี้เป็นเครื่องสะพายเคยใช้ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยใช้หรอ
เคยใช้แต่ที่ตัดอะเอานะกรรไกรตัด
อ๋อกรรไกรตัดขนาดท่ากรรไกรตัดยังขนาดนี้เลยนะ
<laughs>
โซนนี้ก็จะเป็นนี่เขาก็แขวนไว้อย่างนี้มีทั้งแบบว่า2จังหวะแล้วก็4จังหวะแล้วรู้ไหมว่า2จังหวะ4จังหวะต่างกันยังไง
มันแรงกว่าหรือว่า
ใช่ความแรงก็ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร เราก็ถามไปงั้นแหละก็อยากรู้
<laughs> หนูก็นึกว่าพี่จะรู้
เป็นใช้ได้ทั้งน้ำมัน 91 95 แก๊สโซฮอล์
อื ม
ใช้ได้หมดเลยแต่น้ำมันพืชน้ำมันหมูไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะถ้าใส่ไปนี่เป็นไรคะ
ไม่ได้ อร่อยครับ
<laughs>
น้ำมันหมูทาขาครับ แต่ถ้าน้ำมันหมาไม่รู้ทาอะไรนะส่วนทางด้านนี้จะเป็นรถเข็นตัดหญ้า
อืม
นี่เลยของยี่ห้อแดวูเลย
อ๋อค่ะอุ้ยจะทำไมอันนี้มันมีเหมือนอ๋อถุงใส่ยาเหรอ
ถุงนี้จะเป็นถุงใส่หญ้าใช่ถูกแล้วใช้งานง่ายเข็นอย่างเดียวถ้าอยากรู้เรื่องของรถเข็นตัดหญ้าแดวูนี่มีดอกฟ้า EP 7
อืม <laughs> ไปไล่ดูแล้วกันเนี่ย
ประมาณนี้แหละอ่ะไม่6ก็7เนี่ยมีอยู่ประมาณนี้แหละรถเข็นตัดหญ้าเป็นโนเกียแม็กซิมแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนตรงนั้นสนนี่ก่อนเลยโยโย่ตรงนี้เลย
<laughs> พี่คะตอนที่เดินเข้ามาในร้าน
ครับผม
เดินผ่านรถตรงนั้นมันเป็นรถอะไรเหรอ
รถช็อกโกแลตหรือเปล่า
อ๋อ <laughs> มีรถสตรอเบอรี่ไหม
ไม่ใช่ตรงนั้นจะเป็นรถ TOTAL เป็นรถ
เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
TOTAL เกี่ยวกับเป็นรถโชว์จะไปแสดงสินค้าตามจังหวัดต่างๆตามร้านต่างๆของในเครือ
อื ม ค่ะ
ก็คือจะเป็นรถที่ครบไปด้วยเครื่องไม้เครื่องมือ
อ๋อเหมือนแบบเปิดบูธพร้อมขาย
ของ TOTAL ใช่เป็นเปิดบูธพร้อมขายเลยใช่แล้วก็มีสาธิตด้วยนะ
อ๋อ อยากไปดูจังเลยอ่ะ
อยากไปดูหรืออยากไปทำ
อยากไปลองก็ได้
อยากไปลองด้วยนะอยากลองทำใช้งานจริงใช่ไหม
<laughs> ลองก็ได้ค่ะอยากลอง
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป
ได้ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย d a w Korea Technology Power Your Skill ซิมเก้ปั๊มน้ำคุณภาพ ขดลวดทองแดงแท้ รับประกันคุณภาพ 1 ปี ดีราผู้นำทางด้านเครื่องมือช่าง และเครื่องมือลม ซันยอง ผู้ชำนาญด้านตู้เชื่อม กระแสไฟเชื่อมเต็ม
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป เดี๋ยวลงค่อยๆลงนะค่อยๆลง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้พามาส่งให้มาเจอกับ
ค่ะ
นี่พี่ฟอร์ดหนุ่มหน้ามน
ครับ
คนรูปหล่อ อ่ะเดี๋ยวฝากน้องเลยนะพี่
อ๋อ ได้ได้ค่ะ
<laughs>
ฝากน้องเลยนะบ๊ายบายเจอกัน
ได้ครับ อ่าบ๊ายบาย
พี่บ๊ายบาย
ไม่ต้องมาเดี๋ยวนะ
<laughs>
ไว้อยู่นี่ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโยโย่ค่ะ
อ๋อชื่อโยโย่พี่ช่างฟอร์ดนะครับ
พี่สาฟอร์ด
ใช่ครับ
เป็นลูกครึ่งแน่เลยนะ
เป็นไง คนละครึ่งเลยเป็นยังไงบ้างไปกับช่างซีดไปหลงเขาลมเขาแล้วหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ก็ดีค่ะ
ก็ดีใช่ไหมก็พาเดินทัวร์เดินอะไรใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ
ก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง
เครื่องมือการเกษตรนี่เยอะมากเลยใช่ไหมมีทุกอย่างเลยใช่ไหมร้าน
<laughs> เยอะมากเยอะมากเลยค่ะ
แล้วของเราเนี่ยเห็นไหมของเราจะมีแบบเป็นรถโชว์
อืม
ตัวนี้จะวิ่งทั่วประเทศเลยเป็นรถ TOTAL ให้ลูกค้าได้จับต้องสินค้าให้ใช้ว่าตัวนี้มันเป็นยังไงใช้งานยังไงแล้วก็จะมีพนักงานแนะนำ
อ๋อ อ๋อ คือเห็นของจริงแล้วก็ได้สัมผัส
เห็นจริงได้ใช้จริง ใช่ว่ามันเป็นยังไงเพราะนี่เขาจะวิ่งกันทั่วประเทศเลยมีอยู่4คัน
<laughs> ไม่เดินบ้างเหรอคะวิ่งอย่างเดียว
โอ้ย ถ้าเดินนี่ไม่ถึงแน่ครับ
<laughs>
แล้ววันนี้ที่เรามาโชว์เนี่ย
ค่ะ
มีตั้งหลายแบรนด์ของ KANTO
ใช่
ของท็อปซันของโซแม็กเราจะมีเป็นเครื่องย่อยกิ่งแล้วนั้นรถไถพรวนดิน
อืม อืม
เยอะมากเลยแล้วข้างหน้านี่จะเป็นตัดแต่งกิ่งเคยเจอไหมแบบ
อืม
ตัดแต่งพุ่มไม้อย่างนั้นอ่ะ
เคยเห็นค่ะเห็นในคลิป
แล้วที่บ้านนี่มีพวกเครื่องมือช่างบ้างปะ
ไม่มีเลยใช่
ไม่มีเลยไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่เคยเห็นเลยมาเจอที่นี่ก็เลยรู้สึกแบบ
อุ้ยทำไมมันมีอะไรหลากหลายใช่ไหมครับอ๋อ
มีเยอะใช่มีเยอะแยะมากเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะพี่จะมีมาแนะนำ
สงสัยหลายอย่าง ค่ะ
ว่าตัวไหนมันมีอะไรมั่งตัวแรกตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟเคยใช้ไหม ปลั๊กไฟในห้องเหมือนว่าปลั๊กต่อคอมอ่ะของเราเนี่ยจะมีแบบหลายรูปแบบมากเลย
ใช่ เป็นอืม
จะเป็นแบบปลั๊กไฟแบบรางแบบเราต่อคอมอะไรเงี้ยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟตัวนี้จะเป็นทองแดงแท้เลย ได้มาตรฐานมอก.แล้วก็สมอ.นะครับมาตรฐานอุตสาหกรรมเลยื
อ มแล้วสปชล่ะคะ
สปช.อันนั้นนักเรียนหรือเปล่าสพช.กพอ.ใช่ไหม KANTO เราเนี่ยจะมีหลายขนาดมากเลยครับ
<laughs> ค่ะ
มีทั้งสายไฟ30เมตรความยาว50เมตรอะไรเงี้ยหลายแบบ
อืมอันนี้คือแบบ
แล้วจะมีเป็นแบบปลั๊ก power เหมือนปลั๊ก power เป็นเหมือนว่าใช้กับโรงงานอุตสาหกรรมอะครับมันจะเป็นปลั๊กใหญ่ๆเหมือนเขาต้องใช้กันอย่างนั้นการหลุดกันอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
แล้วข้อดีของตัวนี้มันจะมีพวกเบรกเกอร์ให้ มีตัวนี้ให้ แล้วตัวนี้เขาจะบอกด้วยว่าเราใช้ไฟกี่วัตต์ควรซื้อตัวไหนไปอย่างนั้นนะครับ
อืม
เหมือนว่าตัวนี้ใช้ไฟถึง360วัตต์อยู่ที่16แอมป์อย่างนั้นนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าตัวนี้ ใช้ไฟประมาณ 1,950 วัตต์เนี่ยกำลังดีของสายไฟตัวนี้
อืม
เขาจะบอกรายละเอียด เลยว่าเราใช้ไฟอยู่กี่วัตต์อย่างนั้นน่ะของเราไม่ถึง
ค่ะ อืมอันนี้
5,000 วัตต์
ยกสะดวกด้วยใช่ไหมชื่อ
ยกได้ครับแต่มันหนักอยู่
อืม
มันก็จะมีหูหิ้วอย่างนี้ให้
อ๋อ
สายไฟก็ มีที่เก็บให้อย่างดีเลย
ค่ะ
ครับ ต่อไปก็เป็นพวกเลื่อยโซ่ครับ
อ๋อมันแตกต่างกันยังไงคะเนี่ยพี่
วันนี้ แตกต่างกันยังไงคือ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ครับ
อ๋อหนูนึกว่าแตกต่างกันตรงสี
แต่ตัวนี้สี แบตเตอรี่นี่ข้อดีมันจะเงียบครับ
<laughs> อ๋อ
ไม่เงียบและเบาแต่ว่า
ใช่เพราะบางทีหนูเห็นแบบเสียงดังมาก
เสียงดังจะเป็นพวกเป็นน้ำมันอย่างนี้เป็น2จังหวะข้อดีของแบตเตอรี่คือมันจะเงียบแต่ว่ารอบการตัดอ่ะมันจะตัดไม้ไม่หนามากเป็นตัดแต่งกิ่งตามบ้านอย่างนี้ครับกิ่งไม้ตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นการ
อืม ตัด
ตัดครับเหมือนว่าเราปลูกทุเรียนลำไยอะไรเงี้ยเหมือนว่ากิ่งมันตายอะไรเงี้ยเราก็เอาไปตัดได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราไม่เป็นแนะนำตัดไม้ทำลายป่านะ เหมือนว่าถือเข้าไปในตัดในพวก
<laughs> ตัดเล่นๆอยากลองเครื่องซื้อเครื่องมา
ตัดในป่านี่กรมป่าไม้จับนะครับไปตัด
<laughs>
ไม้สงวนอะไรเงี้ยเหมือนกระดาษเราใช้อ่ะต้นยางพาราไงเขาก็ใช้พวกนี้ตัดเอา
ค่ะ อืม อ๋อยางพาราก็ใช้แบบนี้ตัด
ทำเป็นกระดาษไง double A อะไรเงี้ยเขาก็ตัดเอามันสะดวกสบาย
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ พี่จะลองให้ใช้ทั้งสองตัวเลย
โอ้
เนี่ย
ย
ยกไหวไหมเห็นตัวเล็กอย่างเงี้ยไหวไหม
น่า ไหวอยู่นะเห็นตัวเล็ก <laughs> เขาก็ไม่หนักเท่าไหร่นะคะเนี่ย
ไหวอยู่ใช่ไหมครับ ไม่เอา
เดี๋ยว
ตัวแรกตัวนี้เลยเป็นแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่
อืม
20 โวลต์ของ TOTAL ครับ
ค่ะ
ข้อดีของแบตตัวนี้คือ ก้อนเดียวเนี่ย เราสามารถใช้กับ งานแบตของ TOTAL ได้ทุกรุ่นเลย
อ๋อดีเลยอ่ะ
ทั้งเป็นพวก สว่านเครื่องเจียร์จิ๊กซอว์ที่เติมลมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลูกเดียวนี่ใช้ได้หมด
ซื้อ คือได้หมดคือก็ซื้อง่ายไม่ต้องแบบต้องมีรุ่นนี้รุ่นนี้อะไรใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับแล้วเป็น 20 โวลต์ด้วยตัวนี้ 4 แอมป์ของเราจะมี 2 แอมป์กับ 4 แอมป์ถ้าเป็นลูก 2 แอมป์เนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงใช้งาน
อืม
ถ้าเป็น 4 แอมป์นี่ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงเวลาชาร์จก็ 1 ชั่วโมงเหมือนโทรศัพท์เรา
อ๋อ
แล้วก็ดีของเขาคือนี่เขาจะบอกว่าแบตเตอรี่นี่เหลืออยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหม
อ๋อค่ะ
มันจะมีบอก3ระดับครับเล็กกลางมากมากคือเต็ม
<laughs> แล้วถ้ามากๆล่ะคะ
มากมาก มากมากมันน่า จะล้นเนี่ยครับ แล้วตัวนี้คือข้อดีของคือตัวเวลาเราจะปรับใบอ่ะเราไม่ต้องเอาเป็นหกเหลี่ยมอะไรมาขันเราหมุนตัวนี้เลยนี่ หมุนตัวนี้แล้วก็สามารถตั้งใบได้เลย ตัวนี้ตั้งใบได้
Happy birthday
To you
อ้าว
Happy birthday
มาได้ไงเนี่ย
<laughs>
birthday
ทำไมมันมีวิบวับวิบวับด้วยอ่ะ
Happy birthday to you
Happy birthday ให้พี่บอยครับ อันนี้เป็นเค้กไฟ
หมอ
มันไม่ดับอ่ะนี่แน่นี่แน่
จะได้กินไหมนะวันนี้จะได้กินไหมวันนี้
โอ้ยเอาเป่าเป่าเป่า โอ้ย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 โดนมือโอ้ย อีกทีนึงพี่อีกทีนึงโอ้เรียบร้อย
อุ้ยแกล้งกันปะเนี่ยทำไมมันวิบวับ
เนี่ย เอาอีกทีนึงอีกทีนึง
โอ
โอ้
อ๋อ
ไม่ดับไม่ดับจับเลยนี่
โชว์ความแข็งแกร่ง
มันเทียนอะไรเนี่ย
นะโอ้โหโชว์มาด้วยนะต่อหน้าสาวพี่ฟอร์ดนี้
ขอบคุณครับ
ผมครับพี่อันนี้เป็นเค้ก
birthday ค่ะพี่
จากทีมงานดอกฟ้านะครับผม
นี่มันไม่ดับเลยอ่ะทรงตะวัน
วันนี้เป็น ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่ฟอร์ดนะก็เลยมีเค้กมาเซอร์ไพรส์พี่ฟอร์ดนิดนึง
วันนี้เป็นวันที่ตรงพอดีเลย
ตรงพอดีเลยวันที่
ตรงเลย
19แล้วก็วันเสาร์พอดีด้วย
<laughs>
ทั้งตรงทั้งวัน
ตรง แล้วก็ตรงทั้งชื่อตรงทั้งเลข
วันที่ ตรงหมดเลยทั้งสัปดาห์ทั้งวันที่เป็นวันเสาร์
ก็ ขอให้พี่ฟอร์ดมีความสุขมากๆไม่เจ็บไม่จนนะครับรวยๆ
ครับ ครับ ครับครับ
ต้องบอกว่าเนี่ยทางเจ้าของรายการน่ะ เขามีของขวัญสุดพิเศษที่จะมาเซอร์ไพรส์พี่ฟอร์ด
ไปพิเศษไหนเนี่ยโดนไม่รู้เรื่องเลยนะ
ให้น้องบอกดีกว่า
อ้าวรู้ด้วยเหรอ
เป็น ให้หนูหอมแก้มพี่หนึ่งทีค่ะ
ไม่เดี๋ยว
นะนะ
เฮ้ย
นะนะขอ
ไม่ได้
อันนี้เขา
เดี๋ยวเขาถ่ายไว้
หอมแก้มหน่อยนะ
ไม่
ไปแบล็กเมย์ไหมเนี่ย
มีอันนี้เรา
ขอ
ต้อง
ตั้
หอมแก้ม
เข้าใจว่ามันเป็นการแสดง
งแต่เที่ยวนู้นแล้วนะ
มันเป็นการแสดง
มันแบล็กเมย์
ของขวัญพิเศษ จากเจ้าของรายการคุณดุสิตให้ตามที่น้องบอกให้อะไรนะ
หอมแก้มหนึ่งที
หน้าแดงเลยเนี่ย
น้องบอกเลยว่าต้องทำยังไงเอาพี่ฟอร์ดถือ
หนูก็จะให้พี่หลับตานะคะ แล้วก็ย่อด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าหนูน่าจะเขย่งไม่ถึง
เอาจริงอ่ะ
หนึ่งสองสามหลับตา
พี่ไม่ทำท่าแบบว่า
หนวดทิ่มแก้มไหมคะ
ต้อง เก็บใส่กระเป๋าไว้นั้นเนี่ย
ไม่ ใครหอมรู้ไหมเนี่ย
โอ้ตกรู้ไหมว่ามีหนวดโอ้
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณพี่ฟอร์ดเดี๋ยวผมไม่รบกวนเวลาแล้วให้พี่ฟอร์ดคุยต่อแล้วกันนะผม้ไปแล้วสวัสดีครับพี่
ครับ โอ สวัสดีครับ เราถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึง
โอ้สายเมื่อกี้จะเก็บไปนอนฝันสักหน่อย
เรื่อง
ฝันร้ายเลยฝันร้ายเลยเราไม่ต้องไปขันเราสามารถปรับความตึงของโซ่ตัวนี้ได้เลย
เรื่องตก อื
จะมีหมุนตัวนี้ออกแล้วก็จะหมุนเข้าเนี่ยให้โซ่มันตึงครับ
ม อืม
แล้วตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นอันนี้เป็นเครื่อง2จังหวะ2จังหวะคือการผสม auto lube ครับเหมือนว่าเราซื้อ2ทีเนี่ยครับมาผสมมันจะมีอัตราส่วน 25:1 ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งน้ำมันแก๊สโซฮอล์9195เราผสมเข้าไปแล้วเทเข้าไปตรงนี้
อืม
แล้วข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นน้ำมันเลี้ยงโซ่เขาจะขายเป็นขวดเลยเวลาเราใส่ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่ปุ๊บเวลาเราตัดไม้อะบาร์ตัวเนี้ยมันจะไหม้
อ
เห็นไหมืเนี่ย
ม
ตรงเนี้ยมันจะไหม้เสียดสีไงครับมันจะมีน้ำมันในการหล่อเลี้ยง
อืมค่ะ แต่ก็มีน้ำมันอยู่นะคะ
ใช่นี่คือน้ำมันมันออกมาครับ ครับ
พี่แล้วตัวนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย
ตัวนี้
จับ
เป็นตัวคล้ายตัว safety ครับเวลาไม้ติดหรือว่าเราจะหยุดใบปุ๊บเนี่ยใบนี้มันจะหยุด
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวพี่จะลองให้ดู
อ๋อได้ค่ะ
แล้วตัวนี้เป็นระบบไดอะเฟรมครับแล้วตัวนี้มันตัดได้ทั้ง360องศาเลยนอนตะแคงตัดหรือว่าอย่างเงี้ย
อืม นอนตะแคง เราอะนอนตะแคงใช่ไหม
มันไม่ใช่มันตะแคงตัดอะไรได้นอนได้หมดเลยได้หมดหลายองศาครับเดี๋ยวพี่จะลองให้โยโย่ตัดดูเลย
ได้ค่ะตัวไหนก่อนเอ่ย
เอาเป็นแบตเตอรี่ก่อนแล้วกัน
เอาตัวนี้ก่อนโอเคปึ๊บโอ้ย
อย่างนี้ก็ใช้ได้เลย
อ๋อ นี
เวลาตัดแล้วก็วางลงได้เลย
่ อ๋อเราก็ตัดเลยแล้วถ้าตัวนี้ก็คือมันก็ safe อยู่แล้วเหรอคะ
save อยู่แล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไปลองตัดกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะลองตัดให้ดูก่อน
ค่ะอันนี้หนูต้องยืนห่างๆไหมคะ
ไม่ต้องห่างใกล้ๆเป็นกำลังใจ
อ๋อไม่ต้องห่าง อ่า
อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
<laughs> อืม
วางลงไปเลยไม่ต้องกดวางลงไปเลยครับวางไปเรื่อยๆอย่างนี้
ค่ะ รู้แต่ว่าพอตัดออกมามันเป็น
ใช่วางลงไปเลย
แล้วเสียงไม่ดังมากนะพี่ใช่
เสียงไม่ดังเสียงไม่ดัง
ไม่สะเทือนไม่สะเทือนมาก
ใช่ไม่สะเทือนมาก
เพราะว่า
เราอย่าไปกดให้พุทธเรากดเนี่ยคือมัน safety อยู่
อืม
มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
<laughs>
ลองครับเดี๋ยวลอง
หนูลองเหรอ
ลองแล้วพี่จับไม้ให้
เออสอง เออ
ไม่น่ากลัวแล้วพี่ช่วยจับ
ได้นะมันนิ่งมากเลยอ่ะ
เนี่ย มันนิ่งมันเข้าไปเองมัน
แล้วก็ดีไม่น่ากลัว อันนี้พอสำหรับแบบน่ารักน่ารักอย่าง
ที่บ้านมีเขียงหรือยัง
อันนี้ <laughs> สองอัน
เอาไปทำเขียงได้
หนูนึกว่าไปทำกระทงได้
<laughs> จะทำว่าเป็นไงง่ายไหม
ง่ายมากค่ะ
นิ่มมากเลยเสียงตัวนี้ตัวนี้คือของ TOTAL นะครับเป็นแบตเตอรี่แล้วตัวต่อไปครับ
อืมตัวใหญ่
ตัวนี้จะเป็น KTCS 1700 ตัวนี้จะเป็นเครื่อง2จังหวะเลยนะครับผสม auto lube ตัวนี้เดี๋ยวพี่จะลองให้ดูก่อนถ้าไม่ไหวแล้วก็ไม่ต้องตัดก็ได้
ออตลูปกับเมลอนเหมือนกันไหม
ทีมงานครับ auto lube กับเมลอนเหมือนกันไหมครับ
<laughs> พี่บอกนั่นมันแคนตาลูป
อ๋อแคนตาลูปเหรอ มุกเยอะมากเลยนะครับไปได้มาจากช่างซีใช่ไหมเนี่ยมุกเนี่ย
<laughs> เขาเสียมา
เวลาสตาร์ทนะครับ
ค่ะ
แบบถูกวิธีนะครับวางลงไปใช้ขาขวาเหยียบเข้าไป
ค่ะ อ
แล้วเปิดสวิตช์ขึ้น
ืม มันไม่สั่น
มันจะง่ายถ้าเราทำงานแล้วเนี่ยโยนทิ้งลงไปเลย เนี่ย
<laughs>
ปล่อยทิ้งลงไปอย่างเงี้ย
อ๋อหนูนึกว่าโยน
เนี่ยมันใช้ได้เลย ไม่ได้โยนทิ้งไม่ได้ฮะ เหมือนอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยปล่อยลง
หนูนึกว่าใช้เสร็จแล้วโยนออก
เนี่ยติดแล้วเห็นไหม เนี่ยครับ ครับ ต่อเลยนะ ตัวนี้ครับแรงแรงจริงเลยตัวนี้แหวนเดี่ยวครับตัวนี้
ได้เหรอพี่ หนูต้องไง
ลองไหม
ฮะ
เหมือนเราบิดมอไซค์เลย
พี่พยุงได้ไหมคะ
ได้
ไม่เอาท่ายากเหมือนพี่นะ
ไม่ให้ท่ายากไม่ให้ท่ายากท่ายากพี่เก็บไว้ใช้เอง เป็นไง ง่ายไหม
ง่ายมากเลยค่ะแต่เสียงมันแรงเฉย
เสียงมันแรงใช่พวกอย่างนี้มันต้องใช้กำลังในการตัด
ใช่ <laughs>
ใช่ ตัวนี้ก็เป็น 1,700 KANTO การใช้งานเราก็ต้องอยู่ช่างผู้ชำนาญงานนะครับ
อืมค่ะ
เขาก็เคยใช้ก็ อย่างนั้นเราก็ไม่รู้ว่าก็
อืม
ถามจากร้านค้าได้ว่าใช้ยังไงอะไรยังไงถ้าคุณไม่เคยใช้ครับ
ค่ะ
การใช้เครื่องมืออยู่กันที่การระวังน้องโยโย่เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนที่จังหวัดอยุธยาเลยค่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็แนะนำได้ดิมาที่นี่เลย
แน่นอนค่ะร้าน
เอา
Box of Two ค่ะ
บล็อกออฟทูนใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะมีครบวงจรเครื่องมือช่างและการเกษตรเลยค่ะ
มาที่นี่จบทุกสิ่งเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ครบทุกสิ่งเลยอ๋อ ก็ฝากร้าน
Box of Two ค่ะ
ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณช่างฟอร์ดด้วยนะคะแล้วก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะมันเกิด
ครับ อ๋อครับ
วันนี้ได้รู้เยอะแยะมากมายเลย
ทีมงานเล่นเซอร์ไพรส์เลยโอ้ซะหน้าแดงเลย
จะจากกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวคราวนี้ให้น้องหอมจริงแล้วกัน
ไม่เอาไม่เอา
2 3
สนับสนุนรายการโดย เครื่องยนต์ปั่นไฟคุณภาพจูปิเตอร์ เคนโด ตู้เชื่อมรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย กันน้ำ กันฝุ่น กันไฟตก ท็อปซัน เครื่องมือเกษตร ทั้งเลื่อยยนต์ รถพรวนดิน รถตัดหญ้าแบบขับ
อ้าวเป็นไงบ้าง
โอ้เดินขาล่าเลยครับเฮีย
อ้าวเหรอ
โหแบบกว้างมากใหญ่มากเป็นไงโยโย่เป็นไงบ้างเดินเข้าไป
เออเออ
สินค้าหลากหลายมากเลยค่ะเฮียคือถ้ามาที่นี่คือจบครบวงจรแน่นอนค่ะ
อ่านี่กำลังทำโกดังใหม่ด้วย
โอ้นะ
อ่า
ทำเพิ่มอีกแล้วเฮีย
ข้างบนมันที่มันแคบ
โอ้โห
นะ
กว้างขนาดนี้เฮียบอกแคบเลยนะสุดยอดเลย
อันนี้ก็เดินไม่ไหว
จะได้วางแบบสะดวกสะดวกนะลูกค้าไม่แออัดข้างบน
ครับผมวันนี้เดินเหนื่อยเฮียเดี๋ยวเนี่ยก็ใกล้จะกลับแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวขอบคุณต้องขอบคุณเฮียอีกทีนะครับก็ที่ให้
ได้ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
โอกาสมาเยี่ยมชมทางร้านนะครับ
มาแนะนำร้านผมด้วยนะขอบคุณมากเลยฮะของ
ใช่
KANTO เนี่ย
ดีใจนะเนี่ยเฮียเป็นรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยพนักงานก็เป็นกันเองนะคุย
ครับ แล้วสวยไหมพนักงานสวย
โอ้สวยสวยโอ้โหจริงจริงผมไม่รู้มีแฟนยังแต่ผมเดินมาทีแรกก็โอ้โห ใช้ได้เลยแต่ละคนน่ารัก
เดี๋ยวฝากกลับไปด้วย
พูดจาดีพูดจาน่ารักให้
เดี๋ยวฝากกลับไปด้วย
ผู้จำ
บริการดี
พิมจะพูดอะไรไหมลูกกับพี่เขาไม่
ไม่อยากไม่พูดหรือว่าไม่มีอะไรจะพูดไม่อยากพูดกับพี่
ไม่มีอะไรจะพูด
อ๋อ โอเคฝากกันไว้ด้วยนะครับกับร้าน Box of Two นะครับโยโย่
ค่ะ
โยโย่มาทางนี้ อันนี้เลย
เท่าน้องเลยค่ะ
อยู่ใกล้น้องน้องจะได้ไม่กลัว
เท่าน้องเลย
นะน้องดูหน้าตาน้องดูแบบว่าสบายใจขึ้นเยอะเลยโอเคโยโย่มีผลงานอะไรจะฝากบ้างครับตอนนี้
ก็ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะคะ YOKKY ค่ะ
YOKKY มีแค่ Facebook
แล้วก็ Instagram ก็ชื่อนี้ค่ะ
ที่เดียวกันเลย
ชื่อเดียวกันเลยค่ะก็จะขึ้นให้ด้านนี้เลยค่ะ
จะขึ้นให้ตรงไหน สำหรับผู้ชมที่
ค่ะ
ถูกใจน้องโยโย่นะครับไปติดตามกันได้โหวตมาก็ได้ครับโหวตมาว่าเขาหน้าเอาน้องโยโย่อีกนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปลากมาให้เอง
โหวตมานะโหวตมานะ
ก่อนจากกันไปก็อยากจะให้ฝากทางร้าน Box of Two หน่อยครับ
ฝากไว้ด้วยนะฮะ เราก็มี YouTube ด้วยนะฮะ ชื่อเหมือนเว็บไซต์เราเลยชื่อ Box of Tool นะฮะ BOXOFTOOL ฮะ เดี๋ยวจะมีตัววิ่ง ขอบคุณนะครับ
อย่าลืมไป Subscribe กดไลค์กับทาง Channel ของ Box of Two ด้วยนะครับ
ฝากติดตามรายการดอกฟ้ากับช่างเบิ้มด้วยนะคะ ทาง Channel YouTube
และแฟนเพจ
Facebook กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็ติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณ BOXOFTOOL ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Family Almighty.